จุดเริ่มต้นรักแท้ นางเอกสาวอารมณ์ดีรถเมล์ คะนึงนิจแขกรับเชิญพิเศษคนล่าสุด ในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมเปิดใจถึงทุกเรื่องราวในชีวิตและจุดเริ่มต้นความรักกับคุณสามีบอลสุเมธรวมถึงบทบาทการคุณแม่ของน้องคิดที่เจ้าตัวถึงกับออกปากเองเลยว่าลูกคือทุกอย่างในชีวิต เคยไปชอบใครที่รู้ว่าเขามีเจ้าของแล้ว มีบางโมเมนต์ค่ะ แล้วเราทำไง ก็ไม่เอาไงคะก็ไปอยู่ดีคุยด้วยยังไม่เท่าไหร่นะคะมีแฟนอยู่แล้วแล้วมาคุยด้วยก็มี เราก็หยุดเลยค่ะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่าคุณมีคนคุยอยู่แล้วว่าไม่ว่าด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่ เราจะหยุดเลย เพราะเรารู้สึกว่าในเมื่อคุณมีคนคุยอยู่แล้วแล้วคุณมาคุยกับเราได้ถ้าคุณคบกับฉันคุณก็มีคนอื่นเหมือนกัน ดังนั้นเราไม่เอาเลย เคยมีเหตุการณ์ที่จับโป๊ได้ไหมว่าคุยกับเราแล้วมีคนอื่นด้วย มีค่ะ เราเห็นเขาเดินมาคู่กันเลย เราก็แบบคำถามในหัวมีขึ้นมาเลยมากับใครแล้วผู้หญิงคนนี้เราก็ไม่รู้จักด้วย คุณสามีเจอกันได้อย่างไร เพื่อนแมทให้ค่ะ จริงๆตอนแรกพี่บอลเขาก็ไม่กล้าที่จะคุยกับเราเพราะเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งฉัน ต้องมาคุยกับดาราแต่ความพยายามของพี่บอลเขามีเยอะไงครับเพราะเราไม่ค่อยยอมนัดที่จะไปทานข้าวด้วยกันสองคน ดังนั้นถ้าเกิดรถเมล์บอกว่าโอเควันนี้พี่มาก็ได้คือกินอาหารกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะพยายามทั้งๆที่เขามีประชุมแล้วอย่างวันนั้นฝนก็ตกด้วยแต่เขาอยากมาเจอมากเพราะรถเมล์มีโอกาส ให้มาทานข้าวกันสองคนสรุปเขานั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะเราก็ถามเขาว่าทำไมตัวเปียกเขาก็บอกเราว่า นั่งมอเตอร์ไซค์มายิ้ม การเป็นคุณแม่ชีวิตเปลี่ยนมากเหลือเกิน เปลี่ยนมากเลยค่ะ ทุกอย่างในชีวิตที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่มีอยู่กลายเป็นว่าไปอยู่ที่ลูกหมดเลยค่ะชีวิตมันหายไปหมดเลย แต่ถามว่าเรามีความสุขไหมที่เราได้เลี้ยงเขาเรามีความสุข เราได้เห็นพัฒนาการของเขาทุกวันวันนี้ลูกเราคลานแล้ววันนี้ลูกเราเดินแล้ววันนี้ลูกเราสวัสดีได้คือเราจะตื่นเต้นทุกวันที่เห็นเขาเปลี่ยนแปลง ให้เวลาลูกเต็มที่แบบนี้แล้วแบ่งเวลาให้คุณพ่อของลูกบ้างหรือเปล่า น่าจะน้อยใจอยู่ค่ะ กลายเป็นภรรยาที่ดุมากเพราะคุณสามีจะไปเตะบอลยังไม่ให้ไปเลย ล่าสุดก็คือเพื่อนเขาโทรมาบอกเราว่ารถเมล์บอลเขาประสบอุบัติเหตุหัวเลือดออกแล้วมือน่าจะหักกระดูกมันพลิกแล้วเขาไปบอกพยาบาลอย่าบอกภรรยาผมนะครับว่าแผลของผมเป็นยังไง คือนอกจากเลี้ยงลูกแล้ว เราก็ต้องดูแลสามีจนมันจะกลายเป็นภาระ เราก็พูดกับเขาตรงๆว่าพี่เราต้องช่วยกันตัดทุกอย่างที่มันเป็นความเสี่ยงทั้งหมด เพราะว่าลูกเรายังเล็กหลังจากนั้นเพื่อนเขาแต่ละคนไม่มีใครกล้าชวนเขาอีกเลยค่ะ รถเมล์ คะนึงนิจพี่ว่าเราควรอย่างไรดีครับปล่อยให้เขาไปเล่นกิจกรรมที่เขาอยากเล่นเหมือนเดิม หรือว่าแบบควรจะต้องห้ามหรือว่าควรยังไงกับเขาดี พี่ชอตพี่ไม่ชอบการห้ามแต่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่บอลได้เรียนรู้ว่าเขาไม่ควรเสี่ยงพอถึงเวลามีคำว่าห้ามเกิดขึ้นพี่จะรู้สึกว่ามันจะอึดอัด พี่อ้อยไปเล่นเถอะรถเมล์รู้ว่าพี่ก็ต้องดูแลป้องกันตัวเองให้รถเมล์และลูกด้วย จะได้ทำให้ทุกคนมีความสุขในทางของตัวเอง เพราะรถเมล์เป็นคนที่ทำงานพี่เห็นหนูทำงานจนท้องแก่เลยนะ ถ้าเกิดที่บ้านห้ามซะรถเมล์อาจจะไม่มีความสุขก็ได้ เพราะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน รถเมล์ คะนึงนิจ ถูกต้องเลยค่ะ ยิ้ม รับชมเรื่องราวทุกช่วงเวลาชีวิตและความรักของรถเมล์ คะนึงนิจได้ในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด